สวัสดีค่ะ Anna Lee's Thai Kitchen ค่ะ วันนี้จะทำสาคูไส้หมูนะคะ ไส้ดิฉันปั้นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีสาคูนะคะ ทั้งหมดสามสีนะคะ ดิฉันก็เอาน้ำใส่ไว้นะคะ เพื่อให้เขาอิ่มตัวนะคะ เสร็จแล้วก็จะไปล้างให้สะอาดนะคะ แล้วค่อยมาปั้นกันค่ะ
ไส้สาคูเคยทำคลิปไว้แล้วนะคะ จะทิ้งลิงก์ไว้ค่ะ
ก็จะมาเริ่มปั้นกันเลยนะคะ ใส่ถุงมือก่อนนะคะ จะทำให้ปั้นง่ายนะคะ ก็แป้งสาคูทำแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไส้ใส่เข้านะคะ แล้วก็หุ้มเลยค่ะ ใส่ถุงมือจะทำให้ปั้นง่ายนะคะ เป็นเทคนิคเลยค่ะ ดิฉันก็ทำหลายรอบแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ กลมๆเลยค่ะ ต้องหุ้มให้มิดนะคะ เดี๋ยวเวลาเราไปต้มจะได้ไม่แตกนะคะ อันนี้สีแดงนะคะ สีชมพู สีส้ม ไม่รู้ว่าเรียกว่าสีอะไรนะคะ <laughs> สีสันสวยงามค่ะ สาคูนี่ต้องเอาไปล้างน้ำนะคะ สองสามน้ำนะคะ แล้วก็เอาน้ำออก แล้วก็ปล่อยให้เขาอืดเองนะคะ ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปนวดนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ ปั้นไม่ยากนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพิ่งเข้ามาดูนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ วันนี้ดิฉัน ดิฉันตื่นแต่เช้าเลยค่ะ เพราะว่าต้องมาต้มสาคูนะคะ ดิฉันจะไปทำบุญนะคะ ดิฉันไปทำบุญทุกวันศุกร์ค่ะ สวยค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะปั้นไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้ก็ปั้นไปเรื่อยๆนะคะ จนเกือบเสร็จแล้วนะคะ ดิฉันจะเอาไปต้มเลยนะคะ ต้มประมาณ ห้าถึงหก นาทีนะคะ อยู่ที่ว่าเราห่อแป้งหนาหรือไม่หนานะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ สวยมากเลยค่ะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ สาคูไส้หมูก็ปั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ หลากสีเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ ดิฉันจะเอาไปต้มเลยนะคะ ค่อยๆใส่นะคะ อย่าเททีเดียว เดี๋ยวมันจะไปติดกันนะคะ เดี๋ยวพอสุกเขาก็จะลอยขึ้นมานะคะ เพื่อนๆ ค่อยๆใส่ค่ะ ใจเย็นๆค่ะ สวยมากเลยค่ะ สีสันสวยมากเลยค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะเพื่อนๆ สีชมพูนี่ เข้มน่ากลัว สีเขียวสวยอยู่ค่ะ
ลองไปทำกันดูนะคะ สูตรนี้อร่อยค่ะ ทำไม่ยากด้วยนะคะ ดิฉันทำหลายครั้งแล้วค่ะ
เวลาติดกันแล้วเขาก็จะ หลุดขาดนะคะ เพราะฉะนั้นต้องค่อยๆใส่ค่ะ ก็จะต้มไปสักครู่หนึ่งนะคะ จนกว่า เม็ดสาคูไส้หมูเราจะลอยขึ้นมานะคะ หลังจากลอยแล้วเราก็ตักเลยไม่ได้นะคะ ต้องทิ้งไว้สักครู่ค่ะ ระหว่างที่เราต้มนี่เราก็ต้องคอยคนนิดหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้ติดก้นกระทะนะคะ เดี๋ยวพอสุกเขาก็จะลอยขึ้นมานะคะ สวยมากเลยค่ะ หลากสีเลยนะคะ
อย่าลืมนะคะ เข้าไปดูวิธีการทำไส้สาคูไส้หมูนะคะ ดิฉันทำคลิปไว้แล้วนะคะ จะทิ้งลิงก์ไว้ค่ะ
ระหว่างนี้ดิฉันก็จะเตรียมกระเทียมเจียวนะคะ ดิฉันเจียวใหม่ๆเลยค่ะ เดี๋ยวพอลวกเสร็จเราก็จะเอามาคลุกนะคะ ถ้าห่อไม่ดีมันจะแตกนะคะ อันนี้เราห่อ สวยมากเลยนะคะ ไม่มีแตกนะคะ ตอนนี้ก็ลอยขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะต้มต่ออีกสักสองนาทีนะคะ เราก็จะเอาขึ้นเลยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ไส้เข้มข้นนะคะ คลุกกระเทียมแล้วนะคะ อันนี้สีจัดจ้านเลยนะคะ อร่อยค่ะ ดิฉันชิมแล้วค่ะ อร่อยมากค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ มีหลากสีเลยนะคะ สาคูไส้หมูค่ะ จานนี้ดิฉันจะเอาไปถวายพระนะคะ วันนี้ไปทำบุญค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ รสชาติก็ดีนะคะ ไว้ไปทำตามกันนะคะเพื่อนๆ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ